โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายในปมของเรื่องของดราม่านะครับ ขององคุลิมาลทำไมฆ่าคนต้องหลายคนทำไมถึงบรรลุธรรมได้ทำไมถึงไปนิพพานได้นะครับ อันนี้เราต้องย้อนกลับไปก่อนว่า ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ มีแค่อย่างเดียวนะครับ ที่เราทำแล้วไม่สามารถที่จะชาตินั้นน่ะไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ หรือชาตินั้นก็ไม่สามารถที่จะขึ้นสวรรค์ได้เลยนะครับ ก็คือเราต้องทำอนันตริยกรรมนะครับ อนันตริยกรรมนะครับ มีด้วยกัน 5 อย่างนะครับ ก็คือ 1. ฆ่าบิดา 2. ฆ่ามารดานะครับ 3. นะครับฆ่าพระอรหันต์ 4 ก็คือทำพระพุทธเจ้าห่อเลือด 5. ทำคณะสงฆ์แตกแยกนะครับ ซึ่ง 5 ข้อนี้นะครับ องคุลิมาลยังไม่ทำเลยสักข้อนะครับ ยังไม่ทำเลยสักข้อ จึงเป็นเหตุและเป็นปัจจัยในการที่ให้องคุลิมาลนั้นกลับใจได้ในสิ่งที่เขาได้ทำและสำนึกผิด และบรรลุธรรมได้นะครับ ในสมัยพุทธกาลนะครับ นี่คือทำให้เราความเข้าใจนะครับ ก็คือไม่ทำอนันตริยกรรมนะครับ เราก็จะสามารถบรรลุธรรมได้ขึ้นสวรรค์ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราได้ทำอนันตริยกรรมนะครับ ไปข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ว่าเพียงข้อใดข้อหนึ่งนะครับ แล้วสำนึกผิด แล้วก็ทำดีตลอดชีวิต สร้างพระสร้างโบสถ์ทำบุญตลอดชีวิตนะครับ ก็บุญนั้นก็ยังอยู่นะครับ แต่สิ่งที่ต้องไปก่อนเลยหลังจากความตายก็คือนรกนะครับ ต้องไปรับใช้กรรมก่อนนะครับ รับใช้กรรมตรงนั้นเสร็จแล้วค่อยผลบุญตรงนั้นก็ค่อยว่ากันไปต่อตามเหตุและปัจจัยนะครับ อันนี้อยากให้เข้าใจในสิ่งในข้อนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นข้อแบบเฮ้ยองคุลิมาลแบบเฮ้ยฆ่าคนได้ตั้งเยอะเฮ้ยเดี๋ยวเราตั้งใจเดี๋ยวทำเร็วก่อนแต่ว่าไม่ทำอนันตริยกรรมไม่ทำเร็วนี้แล้วเราสำนึกผิดทีหลังนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปปฏิบัติเอาทีหลังเอาบรรลุธรรมแล้วเราก็จะไม่ต้องไปลงนรกหรือว่าทำดีแล้วทีหลังก็จะได้ขึ้นสวรรค์อันนั้นไม่ใช่นะครับอย่าประมาทอย่าประมาทในของเรื่ององคุลิมาลได้สอนไว้นะครับสองเรื่องให้เป็นข้อคิดนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ การที่เรา สอนให้รู้ว่าการที่เราทำผิดโดยที่ไม่รู้อย่างองคุลิมาลนะครับ เขาไม่รู้เพราะว่าอาจารย์เขาสอนมา ว่าถ้าอยากจะเป็นที่สุดนะครับอยากจะเป็นที่สุดของที่องคุลิมาลอยากต้องการนะครับ คือเป็นอาจารย์เขาสอนมาผิดๆแล้วองคุลิมาลก็เข้าใจมาผิดๆว่าต้องตัดนิ้วคนเท่านี้เท่านี้แขวนคอไปปุ๊บ ท่านก็เก็บนิ้วไว้จนครบนะครับ สุดท้ายแล้วเหลืออีกนิ้วเดียวที่ท่านจะต้องการนะครับ แล้วท่านเจอองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนนะครับ แล้วก็เลยมาที่มาของคำว่าเราหยุดแล้วท่านหยุดหรือยังนะครับ ด้วยเหตุการณ์นี้มันไม่มีเหตุบังเอิญนะครับ ในสิ่งที่องคุลิมาลได้กระทำไปโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้เจตนานะครับแล้วก็ ในสิ่งที่เขาทำไปก็ต้องย้อนกลับไปในอดีตชาติ กับ บุคคลที่เขาได้เจอแล้วก็ทำมา ต้องย้อนกลับไปที่ชาติของที่องคุลิมาลเป็นเต่านะครับก็มี ได้ร่วมนะครับทำกรรมด้วยกันมาแล้วก็ผูกพันกรรมด้วยกันมา ท่านก็เลยได้ต้องเจอในสิ่งที่ท่านได้ต้องเจอกับสิ่งที่เขาเจอ เข้าใจไหม คือเราพูดในคำที่บทที่ร้ายแรงไม่ได้นะครับ ไอ้สิ่งนั้นน่ะ เขาทำร่วมกันมา และเหตุและปัจจัยขององคุลิมาล เขาได้สร้างเหตุและปัจจัยคือ บำเพ็ญมาแล้วนะครับไม่ต่ำกว่าแสนกัป นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเขาตั้งใจที่จะบรรลุธรรมนะครับ ก็เลยเป็นเหตุและปัจจัยมาเจอพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เรื่องบังเอิญนะครับ ก็ต้องปรารถนามานะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปอีกคลิปหนึ่งต่อไปนะครับ ในการปรารถนาและก็เรื่องบังเอิญนะครับ เรื่องบังเอิญไม่มีบนโลกนะครับเรื่องบังเอิญไม่มีบนโลกนะครับ อันนี้ข้อหนึ่งก็คือ สมมุติว่า เราเคยทำผิดหรือทำกรรมอะไรมานะครับ โดยที่เราไม่ตั้งใจหรือเรายังไม่รู้ถ้าเรารู้แล้ว เราสำนึกผิดนะครับแก้ไขมันซะ แล้วเรานะครับยังมีโอกาสที่จะนะครับบรรลุธรรมได้ อย่างองคุลิมาล นะครับ ต่อไปอย่างที่สองนะครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดองคุลิมาลเนี่ยนิ้วข้อสุดท้ายเนี่ยถ้าท่านได้เกิดพลาดนะครับ ฆ่ามารดาของท่านไป ท่านก็จะหมดสิทธิ์ในการของ บรรลุธรรมเลยในชาตินั้นแล้วก็ต่อให้ทำดีเท่าไหนเหมือน พระเจ้าอชาตศัตรูนะครับ พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย ก่อนที่ท่านหลังที่ท่านนะครับได้ทำการไม่ดีต่อ บิดานะครับ แล้วท่านก็สำนึกผิดสร้างวัดสร้างวาได้เป็นมหาศาลมาก แล้วก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ทำให้พุทธศาสนานั้นยั่งยืนขึ้นมาได้นะครับ ท่านก็ทำดีหลังจากที่ท่าน ทำพลาดมาแต่สุดท้ายแล้วท่านก็ต้องไปรับกรรมก่อนนะครับ ที่ท่านทำกับบิดาของท่าน อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นข้อที่ให้เราได้เรียนรู้นะครับ ฉะนั้น เรื่องนี้สอนให้เราเรียนรู้เรื่องอะไร ก็คืออย่าประมาทในตัวเอง อย่าด้อยค่าตัวเองนะครับ ไม่ว่าตัวเองจะเคยทำอะไรมาก็แล้วแต่ นะครับ ถ้ารู้แล้วว่ามันผิดก็สำนึกผิดแล้วเลิกทำนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับแก้ไขมันไป ในส่วนที่เรา แก้ไม่ได้แล้วเราปล่อยมันไป ปล่อยให้มันไปตาม กรรมของมัน กรรมก็คือการกระทำของมัน ยอมรับมันนะครับ ยิ่งโดนเท่าไหร่แล้วก็ยิ่งขอบคุณว่าเราได้ชดใช้มันแล้วนะครับ ได้ชดใช้มันแล้ว แต่สิ่งที่เราเจอ สิ่งที่เราพบ สิ่งที่เราเห็น มันเป็นสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเลยนะครับ มันไม่มีเรื่องบังเอิญบนโลกนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปของนี้ก็ อธิบาย อย่างสั้นๆง่ายๆนะครับ ก็คือ องคุลิมาลนะครับ ไม่ได้โชคดีนะครับ ไม่ได้โชคดี ท่านโดนกระทำมาก่อนนะครับ ท่านโดนกระทำมาก่อน แล้วถ้าเกิดเนี่ยอย่างเช่น ถ้าท่านไม่ได้บรรลุธรรมในชาตินี้ปุ๊บท่านก็ต้องโดน ลงนรกนะครับ ในสิ่งที่ท่านต้องทำไปชดใช้กรรมก่อนนะครับในสิ่งที่ท่านต้องที่ท่านมาก็เหมือนกับว่าทำไปทำกลับยังไงเราต้องโดนรับโทษนะครับ เหมือนกับว่า ไม่สิ้นสุดไม่ได้หยุดที่เรา แต่ถ้าเราหยุดแล้ว ใครทำกับเราเราหยุด จบนะครับทำกันไปกลับกันมา เราไม่รู้หรอกว่า เราสร้างกรรมใหม่หรือกรรมเก่า นะครับ อย่าไปคิดเองเออเองนะว่าเฮ้ย เดี๋ยวเราต้องทำมันเคยทำเราก่อนมาแน่เลยอย่าประมาทนะครับ ฉะนั้น ก็ฝากไว้นะครับ กับสำหรับดราม่าเรื่องนี้นะครับกับเรื่องขององคุลิมาล เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาอธิบายต่อยอดต่ออีกนะครับ ขอฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ